เช็ดเครื่องสำอางด้วยกระดาษทิชชู่แค่หนึ่งแผ่น <gasps> มันจะสะอาดเหรอ นี่ก็คือ Jabs Makeup Remover Wipe แผ่นเช็ดเครื่องสำอาง ลบได้ทั้งเมคอัพกันน้ำ เช็ดเครื่องสำอางด้วยกระดาษทิชชู่แผ่นเดียว อืมมีกลิ่นหอมด้วย
เรามาลองเช็ดดู
อุ้ยออกจริงอะหนึ่งแผ่นจะพอไหมเนี่ย
แต่
เขาเป็นแผ่นเช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางที่ใช้ได้ทุกสภาพผิว
รู้สึกมันนุ่มจริงทุกคนนุ่มแบบ
ลดการเกิดสิวและรูขุมขนอุดตัน
นุ่มเหมือนผ้าห่มเลย
มอยเจอไรเซอร์เข้มข้น เติมความชุ่มชื้น มีสารสกัดจากคาโมไมล์ช่วยปลอบประโลมผิว ผ้านุ่มมากเลย ใช้ได้ทั้งสองด้าน หนึ่งซองจะมีให้สิบแผ่น
โอ้โห
ตอนนี้คือหมดแล้วนะเนี่ยหมดแล้วจริงๆ พยายามเช็ดเพิ่มแล้วเนี่ยแต่มันไม่ออกแล้วนะ นี่คือสิ่งที่ได้นะ เช็ดทุกด้านอย่างเกลี้ยงเกลา ขอลองพิสูจน์ว่ามันเลี่ยมจริงเปล่าด้วยการใช้แผ่นที่สอง นี่คือแผ่นที่สองนะทุกคน มันออกแค่นี้แสดงว่ามันหลุดไปกับแผ่นแรก หมดแทบจะเกลี้ยงแล้วนะ แบบไม่ต้องใช้คลีนซิ่งแล้ว ใช้แค่ผ้าเปียกนะจะจบ